ซีรีส์ใกล้จบแล้วนี่ใช่ไหม
ตอนนี้ก็ EP 9 แล้วครับผมก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าครับเราจะจัดงาน
อ่า อ่า
Final EP แล้วใช่
อ่า เป็นไงบ้างกับการเดินทางกับซีรีส์เรื่องนี้สำหรับคุณ
ก็ถือว่าได้รับกระแสตอบรับที่ดีนะครับแล้วก็
อืม
แต่คิดว่ายังดีได้กว่านี้ ถ้าเกิดสมมติว่าแฟนๆคนไหนหรือว่า
อ่า
ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ ตอนนี้มันใกล้มาถึงตอนจบแล้ว ก่อนตอนสุดท้ายผมว่าย้อนดูยังทันนะครับ แล้วก็หรือว่าบางคนเนี่ยผมจะได้เจอแบบแฟนๆบางคนรู้สึกว่าซีรีส์มันดราม่า
อ่า อ่า
เขาก็จะไม่ค่อยอยากดูก่อน เพราะว่าเขารู้สึกว่าเดี๋ยวเขาผิดหวังอะไรเงี้ยก็เลยรอตอนจบ
อ่า อ่า
ก็เดี๋ยวตอนจบก็คิดว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีแล้วกันครับว่าแฟนๆต่างๆจะมีความคิดเห็นอย่างไรอะไรเงี้ยครับ
ส่วนใหญ่เขา feedback มาแบบนั้นเหรอว่าอุ๊ยทำไมต้องดราม่าฉ่ำขนาดนั้น
ใช่ครับจริงๆโทนเรื่องที่เรา วางไว้ตอนแรกมันเป็น rom-com นะครับก็คือ romantic comedy แต่ว่า
อารมณ์ คอมใช่เออ
เอ๊ะพอดูไปดูมามันค่อนข้างดราม่าเนี่ยแฟนๆก็จะแบบว่ามีแอบบ่นบ้างว่าไหนพี่บอกว่าตอนนี้มันจะไม่เศร้าไงเศร้าทุกตอนเลยอะไรเงี้ยครับแฟนๆต่างชาติเขาก็แบบว่าโอ้โห
อ่า
ดูแววแล้วน่าจะดราม่าขอรอให้ครบทุกตอนก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาไล่ดูอะไรเงี้ยครับก็มีแบบนั้นด้วยเหมือนกัน
ฟุกเป็นไงปลื้มมันขนาดไหนครับกับกระแสที่เข้ามาแบบเอ้ยมันดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแต่ละ EP มันก็มีคนแบบว่า feedback กลับมาดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ช่วง EP หลังๆนี่คือแฟนๆต่างชาติแบบเยอะเยอะมากๆอยู่ๆก็เยอะอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าบางคนเขาก็น่าจะรอตอนท้ายๆจริงๆอะไรเงี้ยครับตอนนี้คือแบบแฟนๆจริงๆ
เยอะขึ้นเออใช่ อืม
มีหลายชาติมากแต่ว่า ฝั่งอเมริกาใต้ก็ตอนนี้ค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็พยายามฝึกภาษาบราซิลอยู่
อืม
แล้วก็ ไม่ใช่ภาษาบราซิลดิฝึกภาษาแถบนู้นอยู่
เออลาติน
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้
ลาตินอเมริกา หลายคนอาจจะกำลังลุ้นอยู่ว่าปิดจบมันจะเป็นยังไงฮะ
ครับ
EP สุดท้าย
ปิดจบมัน happy แน่นอนครับ
เอาจริงเอาเดี๋ยว spoil ให้ปี้เลยเหรอ
ผม spoil เลยเพราะว่าหลายคนกลัวว่ามันจะแบบดราม่าก็เลยบอกเลยไว้เลยว่าปิดจบอะ
เออ
happy แน่นอน
เลย
ใช่ครับ
เรื่องราวมันจะเป็นยังไงฮะตอนมันจะความเข้มข้นมันผ่านไปได้อยู่ว่าตอนจบยังทิ้งความเข้มข้นอะไรไว้ให้ได้ลุ้นกันอีก
คือเนื่องจากโปรเจกต์อย่างที่บอกไปครับว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของวงดนตรีของวงที่เราทำกันในเรื่อง
อ่า อ่า
ซึ่งเราจะทำให้วงดนตรีเนี่ยครับมันเป็นวงดนตรีจริง ๆ
อืม
ถือว่าตอนจบของเรื่องเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของวงในชีวิตจริงแล้วกันครับ แต่ว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นแบบไหนเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อน่าติดตามแค่ไหนก็อาจจะต้องฝากไปดูฮะ spoil แล้วเดี๋ยวจะไม่สนุกครับ
คู่เราเป็นไงบ้าง คู่ partner เรา
คู่เราก็ คุณหมอมาร์ค
ท่านพวกเรา
ครับก็ยุ่งตามสไตล์คุณหมอครับ ตอนนี้เป็นอยู่ในช่วงใช้ทุน
อ่า อ๋อ
ก็เขาก็จะทำงานหนักนิดนึงอะไรเงี้ยครับอย่างวันนี้มีงานต่อก็คุณหมอเขาก็ช่วงเช้าเขาก็ต้องไปเข้ากะก่อนทำฟันอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะได้เจอกันช่วงเย็นซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยครับ
เราจะมีโอกาสไปนี่กันบ่อยไหม อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร react กันบ่อยไหมกับคุณหมอกับการดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย มีบ้างไหมมีบ้างไหม
หมายถึงว่าอะไรนะ moment
moment เวลาไปดูซีรีส์ด้วยมีโอกาสได้ไปดูพร้อมกันด้วยไหม react
อ๋อมีครับมีครับก็ปกติเราจะมีการให้นักแสดงได้ดูก่อนรอบนึงเพราะว่าเผื่อบางคนอาจจะไม่ว่างหรือว่าอาจจะติดคิวแล้วไม่ได้ดูสดอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะมีการทั้งนัดดูสด
อ่าเออ
แล้วก็นัดดูกันเองที่ออฟฟิศอะไรเงี้ยส่วนใหญ่มาร์คบ้านจะอยู่ใกล้ออฟฟิศ
ว่า เออ
ก็จะชวนมานั่งดูกันสองคนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็นั่งดูกันก่อนอะไรเงี้ยครับ
react เป็นไงฮะเวลาเขา
มันจะเขินสิครับพี่ก็เหมือนแบบจริงๆแค่เราดูตัวเองเล่นเล่นซีรีส์อะไรเงี้ยมันก็เขินแล้วนะแต่ว่าอันนี้มันก็จะแบบบางฉากที่แบบว่าเฮ้ยมันจีบกันหรือว่าบางฉากที่มันเป็นการเข้าคู่อะไรเงี้ยครับเราก็จะมีการแบบมองหน้ากันแล้วก็เขินกันเองอยู่ใช่ครับ
ดูพร้อม อืม อืม อ่า อย่างมีงานจะกำลัง EP สุดท้ายก็จะมีงานถูกไหม
ใช่ครับก็ 13 ตุลาคมนี้ครับจะเป็นงาน ดู Final Episode ร่วมกันครับผมตอนนี้ก็คือขายบัตรอยู่ครับบัตรยังเหลืออยู่ก็สามารถเข้าไปกดซื้อได้
เราเตรียมความพิเศษอะไรไว้สำหรับเสิร์ฟแฟนคลับสำหรับ EP การดูพร้อมกันเนี่ย
ครับก็ คิดว่าจริงๆของเราเป็นซีรีส์เพลงเนาะสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยคือจริงๆเราจะมีการร้องเพลงสดๆให้ทุกคนได้ฟังกันแหละครับแต่ว่าเรามี
เออ
10 เพลงจะเป็นเพลงไหนจะเป็นโชว์แบบไหน
หู เออ
ก็รอฟังครับวันงานอาจจะไม่ได้ร้องครบทั้ง10 เพลง
เออ
ครับแต่ว่ามีหลายเพลงมาร้องให้ทุกคนได้ฟังแน่นอนครับในวันงานครับ
แสดงว่าเรามีเซอร์ไพรส์พิเศษแน่เลยให้กับแฟนๆที่จะมาร่วมชมซีรีส์ EP สุดท้ายพร้อมเรา
ครับก็มีแน่นอนครับเพราะว่าเป็น EP สุดท้ายแล้วครับเราก็อยากจะมอบประสบการณ์ดีๆครับให้กับแฟนๆที่ติดตามเรามาตั้งแต่
เนี่ย
EP แรกๆครับหรือว่าใครที่เพิ่งมาติดตามก็ตามแต่ครับก็ใครที่มาร่วมงานกับเราเป็นแฟนๆของเราเราก็อยากจะมอบสิ่งดีๆเซอร์ไพรส์นำเสนอผลงานดีๆให้ทุกคนครับ
เดี๋ยวงั้นเชิญชวนนิดนึงเลยพูดว่ามาชวนมาเนอะ
ครับ
EP สุดท้าย
ก็ สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ดูนะครับ Dear Red The Series นะครับตอนนี้ก็ใกล้จะถึงตอนจบแล้วนะครับสามารถย้อนดูได้นะครับหรือว่า ดูตอนนี้ยังทันนะครับก่อนจะ EP สุดท้ายแล้วก็สำหรับใครที่ดูแล้วนะครับแล้วก็อยากจะมาเจอพวกเรานะครับก็สามารถซื้อบัตรนะครับมาดู Final Episode ร่วมกันได้ครับในวันที่ 13 ตุลาคม
ซื้อบัตรทางไหนฟลุต
ซื้อบัตรได้ทาง 10 Event ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับครับ
Welcome to Star Society.